เชียงใหม่ต้องลุกเป็นไฟ
รายการนี้เด็กๆไม่ควรรับชม ใครรู้ตัวว่าเป็นพวกชอบเที่ยว ดูแล้วอาจจะเกิดอาการเสี่ยงอยากออกไปเที่ยวได้ เนื้อหาอาจจะมีคำพูดหยาบคาย และการใช้ชีวิตแบบสุดเหวี่ยง ไม่มีขีดจำกัดของพวกเฮียๆส่วนใครที่กำลังมองหาที่เที่ยว ขอให้สนุกกับคลิปนะจ๊ะ
ย้อนไปสมัยเฮียยังตัวเท่าไทก้า ก็มีเฮียเอี้ยงที่อยู่ข้างบ้านนี่แหละ เป็นคู่หูคู่ซี้กันมาตลอด ผ่านไปจนกระทั่งป หนึ่ง เฮียแสงสายรั่วก็ถีบตัวโผล่เข้ามาในชีวิตของเฮียทั้งสอง และกว่า สามสิบ ปีที่ทั้งสามเฮียร่วมทุกข์ ร่วมสุข ร่วมดก ร่วมแดก ร่วมแหก ร่วมเรีย พอแล้ว จนกระทั่งวันหนึ่ง ความรักได้ทำให้เฮียเพชรจ้าไม่ค่อยมีเวลาให้กับเฮียทั้งสอง แต่วันนี้อะไรหลาย ๆ อย่างที่เปลี่ยนไปทำให้พวกเขากลับมาและกลายเป็นจุดเริ่มต้นของรายการนี้ เมื่อสี่ขุนเฮียมารวมตัวกัน ความมันส์แบบเฮียเฮียจึงระเบิด เตรียมพบกับรายการใหม่ที่เรื่องดีไม่เคยมี มีแต่เรื่องเฮียเฮียในรายการปะป๋ามาเฟีย
กูกลับมาละ
ผมจะตื่นเต้นกว่าขึ้นเครื่องแล้ว
โอ้ไม่ได้นั่งเครื่องบินนานมากอ่ะเชี่ยเมาอ่ะรู้สึกเมาเครื่องไม่รู้อ่ะ
แม่งเมื่อกี้เครื่องบินแม่งตกหลุมอากาศด้วย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะกูว่าเดี๋ยวจะตกเครื่องกันแล้วไปพวกเราไปกันเลยดีกว่าไป
อ่ะวันนี้เราไป นี่ครับความจริงนะครับยังไม่ได้ขึ้นเครื่องแต่อย่างใด
กวนตีนเข้ามาแม่ ง พวกเราถึงเชียงใหม่แล้ว ขึ้นรถขึ้นรถ
นี่ทางเหี่ยวอ่ะ
เชียงใหม่ต้องลุกเป็นไฟ
เราจะเปิดด้วยการไปแดกกาแฟก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมีร้านเด็ดร้านเด็ด
วันนี้เราอยู่ที่
เชียงใหม่
ชายเมียง
เชียงราย
ชายเลี่ยม
ใช่สิ
มีกัน
เอาละครับ ตอนนี้เรามาถึงเชียงใหม่แล้ว ภารกิจของเราที่ทำให้เราต้องด้นกันมาถึงที่นี่ คือไทก้ามลืมหมีเน่าไว้ที่บ้าน เราเลยออกตัวเอาหมีมาให้ลูกครับ เสร็จภารกิจพวกเราไปไหนกันต่อดี
เฮ้ย มาเชียงใหม่ทั้งทีนะ ต้องไปกินอะไรที่แบบ outdoor outdoor บาร์บีคิวปิ้งย่างนะ
เอาดอเลยเหรอ ช่วงนี้อากาศเชียงใหม่นะครับขอบอกกลางคืนนี่ประมาณ ยี่สิบสององศา
เดี๋ยวผมพาไปร้านหนึ่งชื่อว่าต๋องเหนือ บรรยากาศแบบ ยี่สิบ องศาเราจะปิ้งย่างกัน เขาบอกว่าเวลาเจอสาวเหนือเนี่ย ให้ทักทายว่าชอบปี้ก่อน
เฮ้ย
ถ้าเกิดว่าน้องเขาบอกชอบปี้ เราก็บอกเลยพี่ก็ชอบเหมือนกัน
คือปี้ได้กาคือปี้ได้กาคือไปน้องมาคือปี้ได้ก่อ
กาให้ปี้มาได้กา เอาใจน้องมาให้ปี้ได้กา ที่เราจะไปคือบาริสโต Asian style เป็นแบบญี่ปุ่นจ๋าๆเลยจริงๆมันมีห้องชาเขียวมีห้องแบบ รับรองสวยๆอะไรเงี้ย
เอ๊ะทำไมคุณรู้ดีเรื่องเชียงใหม่ฮะเนี่ย
ได้มาสามแสนแปด
เอ๊ะ
เราก็จะมา ซื้อกาแฟกินกันก่อน สไตล์ปะป๋ามาเฟีย
สองสาม
โอ้โห แม่งแอคใหญ่แม่งแอคใหญ่
ไปได้แล้วได้แล้วโอเค
มึงเชื่อกูวิวเนี้ยมันธรรมดานี่นี่มึงลองสลับมานี่
ยังไงเฮีย
มึงสลับไปตรงนี้มาฝั่งนี้นี่ไปฝั่งนี้
อันนี้เหรอ ไม่ต้องมาเชียงใหม่ก็ได้หน้าบ้านผมเอาลงก็ได้แล้วไง
นี่ เด็กอัดสามเด็กอัดสามเด็กอัดสาม
เนี่ยนะ
เอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงที่พักของเราแล้วนะครับ ก็ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการของเรากับปะป๋ามาเฟีย วู้ฮู้เอาวันนี้ภารกิจของเราภารกิจแรกที่เราต้องมาเชียงใหม่เนี่ยเนื่องจากว่าไอหมีเน่าตัวนี้เป็นปัญหานั่นเอง
อะไร
ก็ไทก้าไงไทก้าต้องนอนกัดหมีตัวนี้ทุกคืนกิ๋มเนี่ยมันลืมเอามา เราจึงต้องตามเอามาให้ที่ไทก้า เมื่อเราเอาหมีตัวนี้ส่งให้ไทก้าปุ๊บเราจะไปไหนต่อกันดีครับเพื่อน ปาร์ตี้ ก็ตามคอนเซปต์รายการเราอยู่แล้ว ไปสุดเราหยุดที่ห้อง เย้ บ้านหลังนี้เนี่ยนะครับห้าห้องนอน สี่สิบแปด ห้องน้ำ
ใจเย็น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 
ฮะ อ่ะอยากจะรู้ว่าบ้านที่เรามี เก้าสิบเจ็ด ห้องน้ำเนี่ยเป็นยังไง
โอ้
ถ่ายกันหน่อยสัตว์
โห
กดวางแล้ว
วางแล้วเก่ง
สายตัดสายตัด
แล้วแล้วอย่างนี้ก็ไม่รู้จะเก่งใครด้วยนะ
เอาเมียโทรมาเว้ยเฮ้ย
เอ้ยยังไงยังไง
เฮ้ย
เมียโทรมา
เฮ้ยทำงานอยู่แค่นี้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมหน้าจอดับตั้งแต่ยกมือขึ้นแล้ว
เออยังยังยังเร็วๆอย่ารีบไป
เอาล่ะที่พักของเราคืนนี้จะหรูหราหมาเห่าขนาดไหนไปดูกันเลยครับ ตอนนี้เราเจอลูกอยู่ข้างทางอยู่ข้างถนนพอดี ไปเลยเว้ย น้องน้องเราดิครับสวัสดีครับไปมานี่ ป้าอะไรมาให้รู้ไหมครับเอิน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 คิดถึงไหม พี่หมีเน่า สวัสดีค่ะมาสวัสดีครับ สวัสดีครับ ยูฮู อยากไปไหนไปเดินเล่นเหรอ
ใช่จะไปเดินเล่น
จะไปเดินเล่นเหรอป้าพาไปเดินเล่นไหมไป ไม่ได้เจอป๊าป๊ากี่วันอ่ะ
ห้าวัน
ห้าวันเหรอ สองวันนั้นนั่นแหละสนุกไหมมาเชียงใหม่สนุกไหม
ฉัน
อยากกลับบ้านยัง
อยากกลับ
อยากกลับแล้วเหรออยากกลับแล้วเหรอ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปนอนกับป๊าป๊าไหม
ก็จะไป
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปนอนกับป๊าป๊านะโอเคไหม
ฮะ
โอเค จุ๊บหน่อยโอ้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 ล้มตัว
ที่หมา
ให้ฉันทับขี้หมาฉันเลยเหรอฉันจะดันเนิร์ดเลยเลอะขี้หมา
ไม่ได้ เมื่อคืนผีหลอก
เมื่อคืนผีหลอกกิมเหรอ
ใช่
หลอกยังไงมันหลอกยังไงมันหลอกไง
มันมาจากแอร์
ผีมันมาจากแอร์
มันน่ากลัว
เหรอเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงอ่ะ
เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงเหรอ
มันเดินเข้ามาในห้อง
เดินเข้ามาในห้องใส่ชุดสีอะไร
สีดำ
โอ้โหมาตอนไหนอะมาตอนกี่โมงดึกยัง
กี่นอนไม่หลับ
กิมนอนไม่หลับเลยเหรอ
ใช่มันก็เลยมาจากแอร์
โอ้ยแล้วมันมี
แล้วมันก็บอก เราว่ากินข้าวเยอะๆฉันจะกลับเข้าแอร์
โอ้โหกินข้าวเยอะๆแล้วเดี๋ยวฉันจะกลับเข้าแอร์
ใช่
โอ้แต่เจ้าไทก้าไม่โดนผีหลอกใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าไทก้ากินข้าวเยอะ
ใช่แล้วก็หลับไม่ตื่นเลย
ก้าก็หลับไม่ตื่นเหรอ
ใช่
เพื่อนๆครับตอนนี้เราเดินทางมาในย่านมหิดลรู้ไหมมหิดลอะไร
ไม่โดนสารยา
จังหวัดเชียงใหม่ครับ
อ่าอยู่ที่ร้านต๋องเหนือตามสัญญาคือเราจะมาปิ้งย่าง
ใช่
และเราก็จะมานั่งข้างนอกด้วย
ใช่อากาศเริ่มเย็นละ
บรรยากาศดีเนี่ยควัน
ดูจากการ
หนาวมาก
แต่งตัวของพวกเราเนี่ยว่าตอนนี้เชียงใหม่อากาศหนาวแล้ว
อากาศดีร้านนี้ครับเดี๋ยวเราจะพามาดูดีกว่าว่าอาหารขึ้นชื่อของร้านเขานะครับมันอร่อยแบบไหนนะครับราคาเท่าไหร่
จ้า
ตามสไตล์ของรายการเรา
ใช่
มีอะไรอีกคุณ
เพิ่งคุยกับเจ้าของร้านมา
เออ
เขามีทีเด็ดมาให้ ซ่า
ซ่าก็แบบสั้นๆแกไม่คอยตั้งตัว
ไม่ใช่แล้วพอพอพอใจเย็นใจเย็น
เป็นอาหารชื่อซ่าเอาจริงๆนะ
ซ่าแบบสั้นๆนะ
โอ้ยพ่อ ซึ่ง
ซ่าคืออะไร
ผมเองก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไร แต่เดี๋ยวไปไปดูที่โต๊ะดีกว่าเขาบอกว่าแปลกมากเป็นอาหารเหนือที่แปลกมากๆ
อ่าอ่า อ่าและวันนี้ครับก็จะมีเสือร้องไห้ที่เป็นทีเด็ดของร้านนี้คือใครที่มากินเนี่ยก็สามารถที่จะมาลองสั่งเมนูได้ให้พามาดูเลยด้วยเนี่ยนี่ฮะวันนี้คือหม่อมถนัดแดกก็มาทำให้พวกเราเลยสวัสดีครับหม่อม
ใช่ มาเชฟเชฟสวัสดีครับผมครับเนี่ยเชฟกำลังซอยเลย
โอ้โหซอยต้องซอยอย่างนี้พี่เหรอ
เอ้ย
คนโสดไม่อะไรก็กล้าทำ
ซอยโต๊ะซอยโต๊ะเรามาประจำการที่โต๊ะนี้กันก่อนเอ๊ะ
เรา และโต๊ะระดับเราเนี่ยไม่ต้องมีเก้าอี้น้องๆดูไว้นะครับทุกคน
อ่าอ่าอ่าอันนี้อันนี้อันนี้อ่า
เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ
เฮ้ยเอาเลยเหรอ
เอาไหมเอาไหมเอา
บรรยากาศนี้เอาเลยเหรอ
รออะไรรออะไร
เอาเอามา
รออะไรรออะไร
ใครแพ้หมดแก้ว กะชิบหาย
อะไรอ่ะมึงทำอะไรอ่ะ
เอาเอาเฮ้ย
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
อ๋อ ไม่นี่อาจจะเป็นแฟชั่นแนวใหม่
ยังดังเลย
เฮียเล่นเฮียกันไม่รู้เนี่ย
อุ้ยไม้ดามยาฆ่าแมลงล้วนๆเอาเว้ย
ใส่ทุกคนเหรอเนี่ย เวรกรรมแฟชั่นอะไรวะเนี่ย
อะไรก็ได้ใส่ได้ใส่ก่อนใครยัง
เดี๋ยวเพิ่งอันนี้คืออะไรนี่คือถ้าถ้าลงแล้วคนอื่นอ่ะ
แลลี่ไง
แฮร์รี่ไง
แล้วคนอื่นอ่ะถ้าถ้าเฮียทำลงคนอื่นกินรอบวงเหรอ
ไม่เดี๋ยวก็ลงเป็นเป็นรอบเป็นรอบ
ไม่เดี๋ยวคนลงคนสุดท้าย
อ๋อออกออก
เป็นรอบ
อ๋อชนะก็ออกไปก่อนอ๋อ
ใครลงก็ออกไปใช่ใช่ใช่
รอบเป็นรอบเป็นรอบ
ง่ายๆนะนี่ทุกคนก็แค่โยนเหรียญกระทบพื้นหนึ่งทีเข้าแก้วจบ
แสงแม่งโยนเหมือนในอาหารจานนี้เลย
อะไรวะ
ควาย
โอ้ย
โอ้โห
หนักและคม
อุ้ยอุ้ยเข้าควาย
โอ้
เข้าควายโดนควายเลยยัดแค่
โอ้ยมีเล่นของไว้
โอ้ย
โอ้
โอ้โห
กูว่าใครโยนลงก่อนน่ะ
ย
อ่ะ
เลือกเลยชี้เลยเออรู้เลย
เลือกให้ใครแดกไปเลย
อ่ะ
เออมัน
หมด
ได้
จะนานไป
เรื่องหมดเรื่อง
โอ้ย
กูว่าไอ้ควายนี่ออกไปไกลก่อน
เออจริงจริงควายไปไกลๆด้วย
เอาควายไปก่อน
ไม่มึงอะออกไปไกล ตาใคร
ตาผม
ปิดเกมไปเลยมึง
ยังไงเซ
อุ้ยไอ้เบส
เชด
ครับผม
กูชี้มึงก่อน
โดนแน่
อ้าวถ้าพี่โอ้
เอเค
เอ็ดเด้เค
ที่เหนือคือปอกก่อนลงอ่ะ
เอ็ดเด้
โอ้โห
เชี่ย อ่ะหมดนะ
อ่ะ หมดหมดหมดลงกูจะเลือกมึงเอง
มา
อ่า
เสียค่าโง่ซะ
โอ้
คือคือโง่จัดตรงนี้คือโง่จัด
เรียบร้อยท้องแท้มาจากเมืองจีน
เรียบร้อ
เรียบร้อ
ย
ย
คุณช่วยอธิบายหน่อยเมื่อกี้คุณไปคุยกับทางเจ้าของร้านมาแล้วว่า
ใช่ครับ
มีอะไรเป็นอะไรบ้าง
ซึ่งผมก็ต้องขอยอมรับว่าในเนี้ยรู้จักกันนี้อันเดียว
งั้นกูว่าเราเรียกพี่เจ้าของร้านเฮ้ย
ใช่แล้วนี่ไงเรียกพี่เขามาหน่อย
คุณต๋องคุณต๋อง
เชิญ
ให้
เอานี้เลยครับ
เชิญเลยพี่
ให้คุณต๋องเนี่ยช่วยแนะนำเมนูอาหารแต่ละอย่างหน่อยดีกว่า
ใช่คือผมอันนี้มันคือลาบหมูคั่วใช่พี่
นี่ลาบหมูคั่วครับ
อ่ารู้จักแค่นี้แหละ
อันนี้ควายหล่มเปิดครับ
ก่อน
โอ้เฮ้ย
ควายลมเปิด
มันคือเนื้อควายแล้วก็ไปอยู่ในเครื่องแกงแบบเยอะมาก แล้วก็ตุ๋นให้มันแบบ
แต่สุก อ๋อตุ๋น
โอ้ย
ให้มันแบบ เป็นเหมือนขี้โคลนอ่ะ
อ่
โอเค
เปิดก็คือขี้โคลนอย่างเงี้ย
า
โอเค
ร้านนี้เหรอฮะ
แล้วก็อันนี้อันนี้ซ่าครับ
ใช่
เอ้าจ้า
ซ่า
สั้นสั้นสั้น
ใจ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  เออ
ถ้าอันนี้ลาบควายลาบ
อ๋อนี่เป็นวัว
อ๋อนี่
ควายดิบ
อ๋อแต่อันนี้ไม่ดิบ
กึ่งดิบกึ่งสุก
อ๋อโอเคแสดงว่ามี
อ๋อ
ผ่านร้อนผ่านหนาวนิดหน่อยอันนี้สุกเลย
อ่า
อันนี้
อันนี้ตุ๋นนานเลย
อ่าอันนี้ดิบเลย
อันนี้หมู
นิดดิบเลย
โอ้
อันนี้ควายควายควาย
อันนี้ ง่าย
อุ้ยพี่สาวไม่อยู่
ควาย ผมสงสัยนิดนึงว่าเนื้อควายกับเนื้อวัวมันมีความต่างยังไงคุณตอง
วัวมันจะมีกลิ่นนิดนึงอ่ะ
ควายจะมีกลิ่นควาย
ควายนี่มัน มันมันไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่ถ้าเกิดตุ๋นมาอย่างเงี้ยมันจะหอมแบบหอมแบบเนยเนยมาก
ว้า
เฮ้ย
present แล้ว
เอาลองมาเลยไหมลอง
อุ้ย
ลองหัวเขียวอยู่ไหนชง
ลองครับ
มา
ลอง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 
เหล้าดิ
มา
เอียงเนี่ยเป็นคนที่นับถือเจ้าแม่กวนอิมห้ามกินวัวแต่แต่กินควาย
ใช่ จะกินควาย
ควายได้
จริงปะเนี่ย
ไม่มีวัวผสมเลยคนจริง
จริงกูกินควายทุกวันนี้กูเลือกคบเพื่อนเนี่ยก็คบแต่ควาย
อ๋อ
ควายหลบเปิด
นะฮะ นี่ฮะเล่นใหญ่นะอ้าม
ดูดีมาก
เฮ้ยอร่อยนิ่มนุ่ม
อืมเฮ้ย
ใกล้เคียงเนื้อวัวถ้าคนไม่กินเนื้อวัวอันนี้ทดแทนกันได้
เฮ้ยมันนุ่มมันเนื้อมันตุ๋น
ทดแทนกันได้อารมณ์มีเครื่องแกงนะ
อันนี้นี่เป็นอาหารเหนือที่มันมันมีทั่วไปป่ะพี่หรือว่า
ไม่ทั่วไปครับมีเฉพาะร้านนี้ร้านเดียว
อ๋อเฉพาะ โอ้
นี่
เป็นยังไง
แล้วแล้วแล้วมะเขือเทศนี่มันมันมันราดกับมัน
ต้องมาทานที่นี่
อันนี้กินกับลาบควายดิบเป็นน้ำปลาครับ
อ๋อ
อ๋อ
ควายดิบ
นี่ควายดิบงี้เลยเหรอ
กินดิ
กินนี่เข้าไปก่อนแล้วก็กินนี่เข้าไปตาม
เหมือนวอดก้าเหมือนกินวอดก้า
ครับ ถ้ากินแต่อันนี้แต่ไม่กินอันนี้ได้ไหมมันจะออกยังไง
ได้ได้
อืม มีความซ่า
อ่าเดี๋ยวเพิ่งนะเอาเบสเอาเข้าไปใหญ่
โห
อ่ะอ่ะลองดู
เฮ้ยแต่กูว่า
เออ
ก็เคยกินหมูดิบกูว่าอันนี้อร่อยกว่า
อ่า
โห
หรือว่าร้านร้านนี้ทำอร่อย
เป็นไง เป็นไง
ซ่าๆของมะแขวน
อืมได้แล้วนะ
คือซึ่งเมนูของที่นี่เนี่ยราคาคือกันเองมากนะแต่ละอย่างก็ประมาณหกสิบกว่า
โอ้
ใช่
บาทเจ็ดสิบกว่าบาทนะครับ
ใช่
ไม่แพงครับ
ไม่แพงเลย
ไม่แพงเลย
ใครที่อยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่จังหวัดอื่นแล้วมาเที่ยวเชียงใหม่ลองมาต๋องเหนือ
นุ่มมากเห็นชิ้นใหญ่ๆนะเฮ้ยเบ๊เอาเลยไม่ต้องหั่นกินกินกินได้เลย
จริงปะเนี่ย
ครอบครัวเลยเว้ย
นี่ดีกว่านี่
นะนิ่ม นะ
เขาต้องใช้เวลา
นุ่มนะ
ย่างถึงสามสิบนาทีนะ นุ่มมาก
ไฟก็นุ่มมาก
มันมีความเผ็ดความเป็นแกงอะนะ
เหี้ยแล้วไง
น้ำหมูคั่วอร่อย
หล่นในหล่นลงในชามเกลือ
โอ้โห
อ้าว แม่งทำเนื้อตกไปในเกลือเฮียโง่หนึ่งช็อต
ใครทำ
เอ้า
หนึ่งตอน
หนึ่งช็อต
โง่ไม่ได้เลย
ใครโดน
โง่
มันตอนเนี้ย
ใครโดนใครโดน
ไม่ไม่ความฉลาดไอ้เบสเนี่ย
นี่คือถ้าใครสะดุดล้มอะไรก็ต้องกินมากินต่อ
ใช่ใช่
โอ้โห
การกินเหล้านะเป็นสิ่งที่ดีไม่ควรเลียนแบบนะ
ขออนุญาตถอดสูตรนะครับผม
เอาโง่โง่
โง่ถอดสูตรแล้วโง่เนี่ย
ใจเย็น
กติกามีอะไรบ้างวะเนี่ย
โอเค
มีปราสาทไงอ่า
ไป ไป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 ต่อ
เดี๋ยวไปต่อที่ปราสาทของเรา
ได้เลยได้ข่าวว่า
ปราสาทอย่างเดียวนะปราสาทอย่างเดียวนะ
ได้ข่าวว่าปราสาท ได้ข่าวว่าปรา
ผีสิง ได้ข่าวมีผีสิงด้วยเหรอ
เฮ้ย อย่าโปรยไว้อย่าโปรยไว้อย่าโปรยอย่าไม่ดี
เดี๋ยวไปดูกัน
เดี๋ยวเราไปดูกันไปไปดูกัน
ย่า
โอ้ยายเห็นเลย เฮียนี่มันได้มันลงกูอยากทำไมวะ เรา
จัดกล้องหน่อยเฮีย
ได้ได้เฮียจับกล้องแป๊บนึงจับกล้องก่อน
กูจะกูกูกินไปปุ๊บแล้วจริงอ่ะกูจะพูดยังไงอ่ะ กูเหี้ย
กูจะแก้แค้นกูจะแก้แค้น
เออ
เฮีย
เอาไง
มานี่ขอแก้แค้นเมื่อกี้เอาเฮียโง่แล้วเนี่ย
เอาตกแดก
เอาแดก
โอ้ยใจเย็นใจเย็น
ตกแดกตกแดก
แดกดิ ตามกฎไงทำอะไรพลาดก็แดก
เฮ้ย
อ่าอ่าอ่าโล
ไม่ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะคุยกันก่อน
ว่า
ก้มเก็บไปเนี่ยมั่วมั่วมันดูโง่ไหมให้มันดูโง่ก็จบแล้ว
อ่ะ แม่ เพิ่งเริ่มนี่เนี่ย
ไม่ต้องหันมามองไม่มีเทน้ำเปล่าให้แน่นอน
ยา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 
อ้าว
ว้าวมั่วอย่ามามั่ว
เฮ้ยเล่นบางนี่เล่นได้วะไอ้เหี้ยเล็กนิดเดียว
ไอ้เฮียไม่ต้องห่วงกูเก่ง
โอ้โห
โอ้ย
เอาเรื่องมึงไอ้สัตว์ไม่ช่วยแล้ว
โคตรขิงเลย สามช็อตเถอะบอกให้
ชาสัตว์ธรรมชาติ
ไอ้นี่มันวนเหมือนที่ร้านเลยนี่หว่า
ยังไม่โง่ยังไม่โง่ไม่ดูโง่ไม่ไม่ไม่ดูโง่ไม่ดูโง่
โต๊ะ
ไม่ได้
เฮียกิน
โอเค ย้ำซ้ายเฮ้ยแดกน้ำชาน้ำมันโตทำมันเก่งแดกน้ำช
โอ้
เชิ
า
ญ
ย
ไม่พอเนี่ยต่อเลยไหมให้หมดเลยว่ะ
โอ้โห ผมเป็นคนชกกับมือทำเก๋า
เพื่อสุขภาพ
โอ้
เบาหวานจะแดกอะไร
เล่นตรงนี้เลยนี่ตรงนี้เลยนี่ตรงนี้ตรงนี้รับรองมึงแพ้แน่
อ๋ออันนี้ไม่เกี่ยวกับรายการละ
ดอกตรงนี้เหรอ
มา เบิร์ด
ไม่มีบุญ
เฮ้ยยัง
เฮ้ย เขามานิ่งๆนะฮะตอนนี้
ให้ชนะเลือกหรือชนะออก
มันช้าเปล่าชนะออกอ่ะ
อ่ะไม่งั้นพี่เอียงก็เลือกมึงนะเอาไง
ชี้
ชนะออกก่อน
อ่าไอ้เฮีย
เอ้าเฮียเฮ้ย
เรียบร้อยหมูเจอหมูอ่ะวันนี้เฮียอ้วนใจอ้าว ที่ตัวเองก็เทนิดเดียวเทให้เพื่อนเทให้เพื่อนแล้วโห อย่างงี้โอเคไป
นี่ก็คือแรกถึงเวลาเวลาที่เราต้องไปปาร์ตี้กันต่อแล้ว
ครับผมขอไปนอนก่อนนะ
ฮะนอนคนเดียว
มาพวกเราไปสนุกที่อื่นกันต่อไป
ไอ้ไหวแล้วเนี่ยมึงอ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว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 เริ่มเริ่มเริ่ม
จับพันไม่ได้แก้วแดงเออมันจะปวด
อ๋อเออเออ
แก้วเหล้า
เฮ้ยผมว่าพี่ดูไม่เจ็บว่ะ
เฮ้ยพอแล้วเจ็บ น้องกูจะไปหมดแล้วนะไอ้สัส